เปรียบเทียบ iPhone สิบหก Pro Max และ iPhone สิบห้า Pro Max เรือธงชนเรือธงจะเป็นยังไง รุ่นไหนดูคุ้มที่สุดในปีนี้ไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ iPhone สิบหก Series เปิดตัวมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ สเปคต่างๆเนี่ยออกมาหมดเรียบร้อยแล้ว วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าระหว่าง iPhone สิบหก Pro Max และ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะเรือธงในปีก่อน กับเรือธงในปีนี้เนี่ยเมื่อเทียบกันแล้วนะคะ สเปคต่อสเปค ราคาต่อราคา รุ่นไหนดูจะมีความคุ้มค่ามากกว่ากัน รุ่นไหนดูน่าลงทุนมากกว่ากันในตอนนี้ค่ะ ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วไปเริ่มดูกันที่ในส่วนของการดีไซน์กันก่อนเลยค่ะ ในส่วนของการดีไซน์นะคะ ทั้ง สอง รุ่นไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบหก Pro Max หรือ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ ใช้โมเดลนะคะ ตัวหลักเป็นโมเดลเดียวกัน แตกต่างกันหลักๆ อยู่ที่ในเรื่องของขนาดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความบางของตัวเครื่อง ส่วนในด้านของปุ่มพิเศษนะคะ ทั้ง สอง รุ่นเนี่ยยังคงมีปุ่ม Action มาให้เราใช้งานนะคะ ในการปรับตั้งค่าฟีเจอร์ต่างๆ เป็นปุ่มทางลัดที่เราสามารถปรับตั้งค่าแล้วก็customize ในสิ่งที่เราต้องการได้เองเพิ่มเติมนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นในรุ่นของ iPhone สิบหก Pro Max เนี่ยเขาก็จะเพิ่มปุ่มพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่ม ชื่อว่าปุ่ม Capture นะคะ หรือว่าปุ่มถ่ายภาพนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ในข่าวลือนะคะ คาดว่าจะใช้ในการถ่ายภาพได้อย่างเดียวใช่ไหม แต่ว่านะคะในตัวของสเปคจริง ๆ แล้วเนี่ย นอกจากการจะใช้งานในด้านของการถ่ายภาพได้แล้ว ยังสามารถใช้งานในด้านของการซูม หรือว่าใช้งานนะคะในด้านของการปรับเปลี่ยนฟิลเตอร์ หรือว่าตัวของ Photonic Engine ได้ด้วย ก็คือสามารถทำงานนะคะในเรื่องของการถ่ายภาพได้อย่างหลากหลาย แถมได้ยินข่าวลือมาอีกนะคะ ว่าในอนาคตเนี่ยตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยในมุมของการใช้งานในด้านอื่น ๆ หรืออาจจะใช้งานในรูปแบบของการเป็น trigger สำหรับตัวของการเล่นเกมเนี่ยก็อาจจะทำได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในด้านของสีสันนะคะ ทั้ง สอง รุ่นนี้ก็ให้มาทั้งหมด สี่ สีเหมือนกันทั้ง สอง รุ่นค่ะ แต่ว่าสีพิเศษจะเป็นสีที่แตกต่างกันนะคะ โดยสีพื้นฐานยังคงมีเหมือนกันก็คือสีไทเทเนียม สีดำ สีขาวนะคะ ส่วนถ้าหากว่าเป็นรุ่นของ iPhone สิบหก นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดจะเป็นสีทะเลทรายนะคะ ส่วนถ้าหากว่าเป็นตัวของรุ่นใน iPhone สิบห้า เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ในมุมของสีอื่นๆนะคะ ที่มีสีเดียวกันเนี่ย โทนสีก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย ส่วนในด้านของสเปคหน้าจอเนี่ยทั้ง สอง รุ่นนี้ไม่ได้หนีห่างกันมากนะคะ โดยที่ทั้ง สอง รุ่นนี้เนี่ยยังคงใช้หน้าจอที่เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ นะคะ มาพร้อมกันกับตัวของกระจกที่เป็นตัวของ Ceramic Shield เหมือนกันเลย ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็รองรับนะคะ ทั้งในส่วนของโปรโมชั่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เหมือนกันนะคะ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ได้ รองรับ Dolby Vision ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นการใช้งานนะคะ หน้าจอที่เป็นรูปแบบของ เอช ดี อาร์ True Tone ขอบเขตสี พี สาม นะคะ ก็ยังคงสามารถรองรับได้เหมือนกันเลย รวมไปถึงในเรื่องของความสว่างของหน้าจอนะคะ ก็ให้มาเท่ากัน รองรับการใช้งานหน้าจอความสว่างสูงสุดแบบ เอช ดี อาร์ ได้ หนึ่งพันหกร้อย nit และรองรับความสว่างสูงสุดกลางแจ้งนะคะ ของหน้าจอได้สูงสุดถึง สองพัน nit เหมือนกันทั้งคู่ค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันมีเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นคือในเรื่องของขนาดนะคะ ที่ตัวของ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยมาในขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ส่วนตัวของ iPhone นะคะ สิบหก Pro Max มาในขนาด หกจุดเก้า นิ้วนั่นเองค่ะ ในการใช้งานหน้าจอนะคะ ทั้ง สอง รุ่นเนี่ยก็รองรับการใช้งาน Dynamic Island และก็รองรับ Always on Display เหมือนกันทั้ง สอง รุ่นนะคะ ถ้าหากว่าพูดถึงความใหญ่ชัดเต็มตาเนี่ยก็ต้องยกให้กับ สิบหก Pro Max เลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นขนาดมาตรฐานที่เราใช้งานกันคุ้นมืออยู่แล้วนะคะ ก็เป็นตัวของ iPhone สิบห้า Pro Max ก็ตอบโจทย์ได้ดีนะคะทีนี้ถ้าหากว่ามาพูดถึงสิ่งที่แตกต่างกันอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำให้กับทุกคนได้รู้กันนั่นก็คือในเรื่องของไมโครโฟนนั่นเองค่ะ ในตัวของ iPhone สิบหก Pro Max นะคะ จะเป็นตัวที่มีไมโครโฟนมาให้สูงถึง สี่ ตัวด้วยกันเลย แล้วเป็นไมโครโฟนระดับสตูดิโอเลยนะคะ ที่ตัวนี้เนี่ยจะได้ในเรื่องของการป้องกันน้ำและฝุ่นที่ดีมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งนะคะยังได้ในเรื่องของการใช้งานนะคะ ที่ตัวไมโครโฟนมีการปรับจูนเสียงการรับเสียงได้ดีและคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในเรื่องของไมโครโฟนในตัวของ iPhone สิบหก Pro Max เนี่ยก็สร้างมานะคะ แล้วก็อัปเกรดขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้รองรับกับการใช้งานนะคะ ควบคู่ไปกับตัวของ เอ ไอ หรือว่า Apple Intelligence ให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนตัวชิปเซ็ตก็เป็นเหมือนอย่างที่เราคาดการณ์กันเอาไว้นะคะ ใน iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้ชิปเซ็ตเป็นตัวของ เอ สิบเจ็ด Pro นะคะ ในการใช้งาน ขนาดความจุเนี่ยมาในขนาด แรม แปด กิก รอมมีให้เลือก สาม ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และ หนึ่ง เทเลไบต์เช่นเดียวกันนะคะ กับตัวของใน iPhone สิบหก Pro Max เลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยชิปเซ็ตก็อย่างที่เราบอกกันไปในข่าวลือก่อนหน้านี้ก็คือได้เป็นตัวของ Apple นะคะ เอ สิบแปด Pro ไปใช้งานนั่นเองนะคะ แต่ว่าในเรื่องของขนาดความจุและขนาดความจำเนี่ยให้มาเท่ากันเลยค่ะ สำหรับในด้านของการรองรับการใช้งาน เอ ไอ หรือ Apple Intelligence นะคะ ทั้ง สอง รุ่นไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบห้า Pro Max หรือว่า iPhone สิบหก Pro Max ก็ยังรองรับการใช้งาน Apple Intelligence ได้เหมือนกันทั้งคู่ค่ะ เพียงแต่ว่าในด้านของความเสถียรนะคะ แล้วก็ความรวดเร็วเนี่ย ตัวของ iPhone สิบหก Pro Max นะคะ จะมีการปรับแต่งภายในเนี่ยให้เข้ากับการรองรับการใช้งาน เอ ไอ หรือว่า Apple Intelligence นะคะ ได้ดีแล้วก็เสถียรมากกว่านั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ มีการอัปเกรดมากยิ่งขึ้นและน่าสนใจก็คือในด้านของการรองรับสัญญาณค่ะ ทั้ง สอง รุ่นนะคะ รองรับการใช้งาน ห้าจี ได้นะคะ มีตัวของ จี พี เอส มาให้ มี เอ็น เอฟ ซี มาให้นะคะ แต่ว่าตัวของ iPhone สิบหก Pro Max นะคะ จะมีการอัปเกรด Wi-Fi ให้สามารถรองรับ Wi-Fi เจ็ด ได้ ในขณะที่ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ ยังรองรับอยู่ที่ Wi-Fi หก อี ค่ะ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องนะคะ ทั้ง สอง รุ่นนี้ให้กล้องหลังมา สาม ตัวเหมือนกันค่ะ แต่ก็มี detail ที่แตกต่างกันนะคะ ในส่วนของ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยจะให้ตัวของกล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ตัวกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล และกล้อง Telephoto ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลมาให้ใช้งานนะคะ แต่ว่าตัวของ iPhone สิบหก Pro Max เนี่ยตัวของ detail นะคะ ในรายละเอียดของตัวกล้องจะแตกต่างกันค่ะโดยที่ตัวของ iPhone สิบหก Pro Max นะคะ จะได้ตัวกล้องหลักนะคะ ที่เป็นตัวของกล้องฟิวชั่นความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลไปใช้งานนะคะ พร้อมกันกับตัวของกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายกล้อง telephoto เนี่ยเป็นกล้องความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เท่ากันกับตัวของ iPhone สิบห้า Pro Max ค่ะ และในส่วนของตัวกล้องหน้านะคะของทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยให้มาเหมือนกันสเปคเดียวกันนะคะ นั่นก็คือเป็นกล้อง True Depth ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็มาพร้อมกันกับรูรับแสงขนาด เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ฟีเจอร์ต่างๆที่มีมาให้ใช้งานเนี่ยในตัวของ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ หลักๆเลยที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็จะเป็นตัวของ Photonic Engine Deep Fusion นะคะ การถ่ายภาพด้วยโหมด เอช ดี อาร์ อัจฉริยะ ห้า นะคะ การถ่ายภาพบุคคลนะคะที่เป็นตัวของ Next Generation นะคะ Portrait ทั้งหมดนี้นะคะก็สามารถรองรับการใช้งานได้ รวมถึงสามารถควบคุมการโฟกัสนะคะที่เป็นแบบระยะลึกได้ด้วย ซึ่งในตัวของ iPhone สิบหก Pro Max นะคะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่ตัวของ iPhone สิบหก Pro Max เนี่ยเขาจะเพิ่มเติมเข้ามานะคะในส่วนของฟีเจอร์เพิ่มเติมอย่างเช่นการถ่ายภาพนะคะ การถ่ายภาพ Generation ล่าสุดนะคะก็จะเพิ่มเข้ามา พร้อมกันกับการรองรับการถ่ายภาพที่เป็นรูปแบบมาโครความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลได้ด้วย ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะคะ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยตัวนี้จะรองรับการถ่ายวิดีโอนะคะอยู่ที่ระดับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้ รวมทั้งรองรับการถ่ายวิดีโอที่เป็นรูปแบบ Slow Motion นะคะ อยู่ที่ความละเอียด Full เอช ดี นะคะ ในขณะที่ตัวของ iPhone สิบหก Pro Max นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะรองรับการถ่ายวิดีโอนะคะ ที่เป็นวิดีโอที่เป็น Dolby Vision นะคะ ขนาด โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้เป็นรูปแบบ Fusion นะคะ และยังคงรองรับการถ่ายวิดีโอ Slow Motion นะคะ เป็นความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค สองร้อยสี่สิบ เฟรมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับการใช้ในตัวของกล้อง Ultra Wide และ Telephoto ได้ด้วย ส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะคะ ที่มีมาให้ใช้งานและคงความโปรนะคะสำหรับรุ่นโปรของทั้งสองรุ่นนี้อยู่ก็คือในการถ่ายวิดีโอ สามารถรองรับการเซฟเป็นไฟล์ Log นะคะ แล้วก็รองรับ เอ ซี อี เอส นะคะ ในการใช้งานการถ่ายวิดีโอ ให้เพิ่มสีสันนะคะของวิดีโอเนี่ย แล้วก็การปรับแต่งวิดีโอที่ทำได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในด้านของการป้องกันตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ในโหมดของความปลอดภัย ทั้งสองรุ่นเนี่ยรองรับการใช้งาน เอส โอ เอส ฉุกเฉินนะคะ ผ่านทางดาวเทียม พร้อมทั้งยังมีการตรวจจับการกันชนนะคะ แล้วก็ยังคงมีการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบแปด เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะคะ ก็คือรองรับการป้องกันน้ำเนี่ยได้ลึกสูงสุดอยู่ที่ หก เมตร ไม่เกิน สามสิบ นาทีเหมือนกันทั้งคู่ค่ะและในด้านของแบตเตอรี่นะคะ ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยก็มีปริมาณแบตเตอรี่ที่ต่างกัน ในตัวของ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ ตัวนี้จะให้ปริมาณแบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิแอมป์ ในขณะที่ตัวของ iPhone สิบหก Pro Max นะคะ ให้มาอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิแอมป์ด้วยกันค่ะ การใช้งานนะคะ ในระยะยาวนะคะ ของตัวเครื่องเนี่ย การคงแบตเตอรี่ การรักษาแบตเตอรี่ก็ทำได้แตกต่างกันด้วย iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ จะสามารถใช้งานในการดูวิดีโอเนี่ยได้นานสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ชั่วโมงค่ะ เมื่อเป็นตัวของ iPhone สิบหก Pro Max นะคะ รอบนี้เนี่ยทำมาได้ดีกว่า สามารถใช้งานการดูวิดีโอได้ต่อเนื่องเนี่ยยาวนานสูงสุดถึง สามสิบสาม ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ ก็ถือว่าเป็นระยะที่เรียกได้ว่านานเลยทีเดียวนะคะสำหรับการใช้งานแบตเตอรี่ได้แบบ long time นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของการชาร์จก็มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วนของ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะรองรับการชาร์จที่เป็นแบบไร้สายหรือว่า MagSafe นะคะ ได้อยู่เพียงแค่ สิบห้า วัตต์เท่านั้น ในขณะที่ตัวของ iPhone สิบหก Pro Max เนี่ย ตอนนี้รองรับได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะคะ รวมทั้งนะคะตัวของ iPhone สิบหก Pro Max เนี่ยก็รองรับ Qi Wireless สอง นะคะ ได้แล้วด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะมาดูในเรื่องของราคากันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวของ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาของเขานะคะ ขนาดความจุเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาในปัจจุบันนะคะที่ยังสามารถหาซื้อได้นะคะ จาก store ภายนอกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ในขณะที่ตัวของ iPhone สิบหก Pro Max นะคะที่เพิ่งเปิดตัวออกมาเนี่ยราคาในขนาดความจุเดียวกันนะคะ สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาเปิดตัวมาจะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วแบบนี้นะคะ ระหว่าง สอง รุ่นนี้เนี่ยรุ่นไหนเนี่ยดูจะคุ้มค่ามากกว่ากัน รุ่นไหนดูน่าลงทุนมากกว่ากันนะคะสำหรับในมุมมองความคิดเห็นของเตยนะ ต้องบอกเลยว่าเมื่อเทียบกับราคาเปิดตัวออกมานะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าในปีนี้เนี่ยไม่ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วนของราคา iPhone นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง สิบหก Pro Max เนี่ยก็มีการตรึงราคาเอาไว้อยู่นะคะทำให้ราคาที่เปิดตัวออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าเท่ากันกับตัวของการเปิดตัว iPhone สิบห้า Pro Max ในปีก่อนเลย แต่เมื่อมาถึงนะคะ จุดที่ iPhone สิบหก เปิดตัวออกมาเนี่ย iPhone สิบห้า ก็มีการปรับราคาลงใช่ไหมคะ ตัวของ iPhone สิบห้า เนี่ยก็ถือว่าราคาที่ลงไปนะคะ อยู่ในช่วงประมาณ ห้าพัน บาท ไม่ได้ลดลงไปเยอะมาก แต่ก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกันนะสำหรับในเรื่องของราคา พอเอาราคามาชนกับสเปคและสิ่งที่ได้แบบนี้นะคะ ส่วนตัวเตยมองว่าจังหวะเนี้ย iPhone สิบหก Pro Max นะคะ เป็นรุ่นที่น่าเล่นมากกว่าในปีนี้นะ เพราะด้วยความที่ฟีเจอร์ของเขาที่ได้มานะคะ นอกจากจะได้ในเรื่องของสีสันใหม่นะคะ ปุ่มใหม่ๆที่ให้มาใช้งานแล้ว การรองรับ เอ ไอ ที่เสถียรมากกว่าแล้วนะคะ การใช้งานตัวกล้องนะคะ ที่ทุกคนน่าจะใช้งานได้กันอยู่แล้ว แล้วก็สามารถใช้งานฟีเจอร์ได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นเนี่ย รวมถึงในเรื่องของแบตเตอรี่และการชาร์จที่ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และหลายองค์ประกอบเนี่ยดูจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น รวมทั้งพอราคาไม่ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ย ก็เลยทำให้นะคะตัวของ iPhone สิบหก Pro Max ดูเป็นอะไรที่น่าจับตามองในปีนี้มากๆเลย แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้เน้นการใช้งานฟีเจอร์ Pro อยู่แล้ว เรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเราถ่ายภาพในมุม Ultra Wide บ่อยๆนะคะ ไม่ได้อยากได้ตัวของกล้องที่ถ่ายมุมกว้างได้คมชัดมากยิ่งขึ้น ไม่ได้ใช้งานในด้านของการถ่ายวิดีโอเยอะนะคะ หรือว่าไม่ได้เน้นการใช้งานการถ่ายวิดีโอในรูปแบบของ Cinematic อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าการใช้งานตัวของ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยก็ถือว่าครอบคลุมแล้วก็ตอบโจทย์เพียงพอกับการใช้งานแล้วนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยได้ iPhone ในราคาที่ถูกกว่าเดิมด้วย ซึ่งราคาลดลงมาถึง ห้าพัน บาทเลยทีเดียว ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สามารถตอบโจทย์ได้ แล้วก็น่าสนใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ส่วนตัวเตยเนี่ยถ้าหากว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา เพราะฉะนั้นนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาเตยก็มองว่า iPhone สิบหก Pro Max ดูน่าสนใจมากกว่า สามารถใช้ต่อในระยะยาวมากกว่านะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่วันนี้มาฟังแล้วยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยแนะนำว่าให้ลองไปดูเครื่องจริงแล้วก็ไปลอง test กันที่ store กันก่อนได้นะคะสำหรับทั้ง สอง เครื่องเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนกับการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง iPhone สิบหก Pro Max และ iPhone สิบห้า Pro Max แบบสเปคจุดต่อจุดกันเลยในทีเดียวนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ในส่วนของการวิเคราะห์เนี่ยก็เป็นเพียงแค่มุมมองความคิดเห็นของเตยเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะคะ ตัวไหนดูน่าสนใจมากกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนได้เลยนะ เดี๋ยวเตยจะมาอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนแน่นอนนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยมีเพียงแค่การเปรียบเทียบสเปคเท่านั้น เอาไว้ตัวของ iPhone สิบหก นะคะ ถึงมือเตยเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเตยจะทำการนะคะรีวิวแล้วก็เปรียบเทียบ feeling การใช้งานระหว่าง iPhone สิบหก แล้วก็ iPhone สิบห้า ให้กับทุกคนได้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยนะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย